สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างเจนฟาร์มหมูนะครับ เราก็มาดูความคืบหน้านะครับ หรือ เล้าทำใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สมัยก่อน เป็นฟาร์มระบบเปิดนะครับ ก็ เราก็มาแก้ไขใหม่นะครับ ครับ ก็จะมีเสาที่ผุนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นเสาไม้นะครับ ผุหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามารื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเล้า แม่พันธุ์นะครับ ก็มีคนงานรื้อนะครับ ประมาณ 3-4 คนนะครับ รื้อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเก็บอีกทีนะครับ ข้างๆก็เป็นบ่อน้ำนะครับ เวลาล้างขี้หมูก็จะลงไปอยู่ในนี้นะครับ นี้เราก็รื้อออกหมดเลยนะครับ หลายเล้ามากนะครับ ที่นี่ที่นครปฐมนะครับ นี้เราก็ต้องเอาลงครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดต ลงให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ